อ่ะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องทุกคนก็ อยู่กับ ช่องตาล Channel ครับ เข้ามาชมแล้วก็ลืมกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับพี่น้อง ย้ายบ่ออีกแล้วครับวันนี้ เมื่อเช้าขุดอยู่แถวบ้านครับ วันมาขุดอยู่ห่างออกจากบ้านมาไกลสักหน่อยครับ ย้ายบ่อแล้วครับพี่น้อง เมก้ามาแล้วครับ ดินทรายครับทางเข้ามาอันนี้อันอันนี้ก็ดินทรายเหมือนกันนะครับพี่น้อง มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูใกล้ๆครับ มีน้ำด้วยนะครับพี่น้อง ล็อกกี้ครับนี่แปดแปดครับ อยู่บ่อใหม่ครับ ย้ายมาช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยครับพี่น้อง นี่ก็บ่ายแล้วนะ อากาศร้อนมากครับวันนี้ ดูกันไปเรื่อยนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับรถมีอยู่แถวบ้านผมก็ได้มาถ่ายให้แถวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนไม่มีดูเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องด้วยนะครับช่วยกันกด ติดตามเยอะๆนะครับพี่น้อง <laughs> เสียงแกนแมคโครฮิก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  ไป เดี๋ยวผมพาไปขึ้นแมคโครนะพี่น้อง ขึ้นน้ำด้วย
ไม่
เอ็นบอกว่าลูกพี่เอ้ย
อ่ะไป
อ่ะ นั่งบนแมคโครครับพี่น้อง อยู่กับเซเว่นสายโจกนะ ร้อนวะเนาะเว็บ
ฮะ
ร้อนวะเนาะ
น้องอะฮะนุ่นแล้วถ้าหลุดดำมันแล้วรอด
ทำไม
พี่ร่องก็ผู้สาว
ร้อนเนี่ย
เออมันมีแอร์
เออครับเสียเดียวมาแล้วครับนุ่น
แอร์สั่น เย็นบ่
เย็นเย็น เดี๋ยวกูนั่งจะข้าวกูเกิดจะไปนั่งรถดำแล้ว
โอ้ยนั่งเลยแล้วบายแล้ว มึงเนี่ยขึ้นโยกเยกแล้วค่อยไปถ่าย
ขึ้นก็ ตาแขกบ่ร้อนวะ
แล้วแค่ยังเย็นแล้วแล้วแค่
เออรับเลยแล้ว อืออือ แรงแค่เสียเดียวอ่ะ ไปดูเจ้าของในคลิปเด้อ
อย่าดูอ่ะ
ดูเดียว
เดี๋ยวบอกนี่
เนี่ย เป็นดินทรายผสมดินเหนียวนะพี่น้อง ไปเทใครดู
แล้ว ตาตาหำ
ฮะ
แค่ตาหำ
อยู่ตรงไหน
หืม โรงเรียนบ้านนา
จักเที่ยว
ลอยแล้ววะ
ไหนนอนนี่บ่นี่
ดินมันแล้วเอาดินบนนอนนี่
พี่ใหญ่ไปไหนอีก
นี่ทำมัน
ข้างบนนะ
เออ
ไม่ใหญ่เป็นบ่นี่
บอ
อ่ะพี่น้องวันนี้ช่วงบ่ายไม่ได้ย้ายแล้วครับในเช้าย้ายมาช่วงเที่ยงๆนี้ครับ อ่ะยังไงฝากกดติดตามช่องตาล Channel นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับ